สวัสดีครับแฟนๆบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันครับ ในวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคมนะครับดีลใหญ่ในฝั่งของยุโรปมีมาฝากกันหนึ่งดีลแล้วก็วันนี้เน้นไปที่เรื่องราวของยูไนเต็ดเลยนะครับที่เริ่มจะชัดเจนมากขึ้นว่าไม่ต้องการจ่ายดีลต่างๆ แพงเกินไปนะครับแล้วก็มีตัวเลือกอื่นๆเผื่อไว้ด้วยท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของบอลทูเดย์ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้เนื้อหาแรกครับที่จะมาฝากกันข่าวของบาร์เซโลนาครับ Here we go ไปเรียบร้อยครับสำหรับดีลของดานี่โอโมที่กำลังจะย้ายไปที่ถิ่นคัมนูนะครับค่าตัวอยู่ที่ 55 ล้านยูโรเงินต้น บวกกับออปชั่นอีก 7 ล้านยูโรนะครับก็เมื่อคืนที่ผ่านมามีคลิปเดินทางไปที่สเปนแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการบาร์เซโลนาก็จ้องดีลนี้มานานครับตั้งแต่ช่วงก่อนยูโรแล้วแล้วก็ได้ไปสำเร็จถือว่าราคาก็ไม่ได้สูงเกินไปนะครับ55 ล้านเงินต้นเป็นเงินการันตีและออปชั่นต่างๆ ก็เพิ่มตามผลงานของนักเตะก็ยินดีกับแฟนๆเจ้าบุญทุ่มด้วยนะครับมาดูเรื่องราวของยูไนเต็ดครับมีบทสัมภาษณ์ของรูฟันนิสรอยมาฝากกันที่พูดถึงแนวทางการที่เขา coaching แล้วก็การดูแลนักเตะเขาบอกว่าการที่จะทำอะไรในสนามเนี่ยก็จะต้องมีแบบแผนครับรู้ว่าเราทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรนะครับเช่นเราจะบีบ pressing กระจายรูปแบบการยืนหรือว่า mid block high block นะครับดูแล้วดูจากสิ่งที่รุดทำเนี่ยก็น่าชัดเจนว่าวิธีการเล่นของยูไนเต็ดน่าจะมีแบบแผนมากขึ้นและน่าจะหลากหลายมากขึ้น ในวิธีการที่จะส่งไปถึงนักเตะแล้วก็ลงไปสนามจริง เพราะว่าถ้าวัดดูจากการแข่งขันในอุ่นเครื่องมา 5 นัดแม้ว่าจะแพ้นะครับถึง 3 เกมเลยคือแพ้โรเซนบอร์กอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลแต่ว่าก็ได้ลองอะไรอย่าง แล้วก็ได้เห็นวิธีการต่างๆ ที่ชัดเจนมากขึ้นเริ่มครองบอลได้นานขึ้นแม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่เป็นไปตามต้องการก็ตามนะครับส่วนข่าวซื้อขายนักเตะมีมาฝากกัน 2 ดีลใหญ่นะครับก็คือเรื่องของแบ็คขวาแล้วก็มิดฟิลด์วันนี้พักเรื่องเดลิกไว้ก่อนนะสำหรับแฟนบอลทูเดย์เรื่องแบ็คขวาเนี่ยเมื่อคืนมีข่าวจากเดวิดออนสตีนมาว่าดันเซลดุมฟรีเนี่ยไม่ต้องการคุยสัญญาใหม่กับทีมอินเตอร์มิลานแล้วนะครับเขาอยากจะย้ายไปทีมใหม่ กว่าจะคุยอีกทีนึงก็ต้องรอหลังจบตลาดซื้อขายไปเลย ถ้าเขาอยู่กับอินเตอร์ต่อนะครับซึ่งดุมฟรีเนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่แมนเต็ดมองไว้และมีโอกาสจะย้ายมา แต่ว่าน่าจะเป็นดีล swap ตัวมากกว่า หรือว่าสลับตัวกับวันบิซาก้าถ้าบิซาก้าไม่ไปที่เวสต์แฮมนะครับซึ่งตอนนี้การเจรจาระหว่างยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมเนี่ยยังดำเนินต่อไปดูแล้วดีลมาซาลอุยมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าครับแต่ถ้าดีลมาซาลอุยล่มลงหรือว่าไม่เป็นแบบที่แมนยูเต็ดกับบาเยิร์นต้องการเนี่ยก็อาจจะเข้าไปอยู่สู่ดิวดูมฟรีได้ ก็เป็นตัวที่เชื่อมโยงอยู่ครับ ส่วนวิซาก้าก็ใกล้กับการที่จะได้ไปเวสต์แฮมแล้วนะครับ แต่ตลาดซื้อขายไม่มีอะไร 100%ครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านั้นดิวแบ็คขวานะครับค่าตัวของมาซาอุยก็ไม่ได้แพงมาก 15-20 ล้านปอนด์นะครับตามข่าวก่อนหน้านี้ ส่วนอีกหนึ่งดิวก็คือดิวตัวเลือกใหม่ในตำแหน่งกองกลางตัวรับครับหลังจากที่ยูเต็ดถอยออกมาตั้งหลักในดิวมานูเอลอูกาเต้เพราะว่าเบรเชนเรียกแพงเกินไปค่าตัวที่เบรเชนเรียก 51.4 ล้านปอนด์นะครับซึ่งยูเต็ดมองว่าสูงเกินจากที่พวกเขาตั้งไว้ ตอนนี้ก็ไปเดินดิวซันเดอร์เบิร์กครับให้ความสนใจแล้วก็กำลังพิจารณาในการยื่นข้อเสนอเข้าไป ซึ่งตัวเลขที่ดันแคนคาสเซิลบอกว่ายูเต็ดจะยื่นเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็น 20 ล้านปอนด์ก็อาจจะเป็นราคาที่ยังไม่ใกล้กับที่เบอร์ลี่ต้องการปล่อย แต่ว่ามูลค่าของซันเดอร์เบิร์กไม่ได้แพงอยู่แล้วครับอยู่ที่ประมาณ 20-25 ล้านปอนด์คือมูลค่าตามตลาดอยู่ที่ 20 ล้านยูโรหรือ 17 ล้านปอนด์นะครับก็เดี๋ยวรอดูยูไนเต็ดจะเพิ่มข้อเสนอบ้างกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดสักประมาณ 22 ถึง 25 อาจจะเปิดการเจรจาได้ แล้วก็ถ้ามากกว่านั้นก็มีโอกาสที่เบิร์นลี่จะตอบรับ เพราะว่าซันเดอร์เบิร์กเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่โฮบอลได้ดีนะครับ เอาบอลขึ้นหน้าลำเลียงบอลได้มีความสูงใหญ่ แต่แต่ละคนสไตล์กับทางอูกาเต้อูกาเต้จะเป็นตัวรับจ๋าทำลายเกมคู่แข่งเลย แต่ซันเดอร์เบิร์กจะมีความยืดหยุ่นกว่า แล้วก็อาจสามารถเล่นเกมรุกเติมขึ้นไปข้างบนได้ด้วย แล้วก็ออกบอลสั้นบอลยาวได้นะครับ ก็รอติดตามกันว่ายูไนเต็ดจะกลับไปที่อูกาเต้หรือว่าจะมาเดินดิวซันเดอร์เบิร์กเป็นกองกลางคนใหม่นะครับ ส่วนกองหลังก็ติดตามกันต่อสำหรับแบ็คขวากับเซนเตอร์ วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามครับสำหรับแฟนๆบอลทูเดย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ